ขอความเจริญในพระสัทธรรมจงบังเกิดมีแด่ท่านผู้ชมทุกท่าน ได้คุยเรื่องเด็ก คุยเรื่องเด็กเพราะว่า เราแก่แล้ว อาตมาก็ถือว่าเป็นคนแก่แล้ว เยาวชนคือคนของชาติ แต่ต่อไปชาติเป็นของเยาวชนรุ่นนี้ ได้คุยมาหลายตอนแล้ว ตอนต่อมาก็คือว่าเรา อย่าลืมไปว่าเด็กทุกคนต้องความรักต้องการความรักจากผู้ใหญ่ทุกคน ถ้าจะรักอะไรก็แล้วแต่ อย่ารักเพียงลูกตัวเองหลานตัวเอง ยิ่งมีฐานะ อาตมาเห็นองค์กรเอกชน ขอยกตัวอย่าง โรงเรียนไทยรัฐ ทำไมหนังสือพิมพ์ไทยรัฐจึงไปสร้างโรงเรียนทั้งท่านที่ไม่ใช่บ้านเกิดตัวเอง อุปถัมภ์ โรงเรียนใน ข้าราชประชานุเคราะห์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า ได้ทรงสร้างขึ้นและขยายไปเป็นจำนวนมาก และพระราชทานอุปถัมภ์ พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบ สร้างโรงเรียน พระบรมวงศานุวงศ์ ทุกพระองค์มีโรงเรียน และพระราชทานอุปถัมภ์ เพราะอะไร เพราะว่า เด็กทุกคนต้องการความรักว่างๆก็ไปเยี่ยม แล้วทุกพระองค์ก็จะมีโครงการในการเลี้ยงดูเด็กเด็ก ขัดข้องอะไร ก็ไปหาเด็ก เอายกตัวอย่างโรงเรียนวชิราวุธ สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบเสด็จทุกปี เรามีข้อขัดข้องอะไรเนี่ยพระองค์จะพระราชทานให้ พระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ท่านดูแลเด็กเพราะท่านรู้ว่าชาติต้องเป็นของเด็กในอนาคต ที่อยากจะบอกท่านผู้ชมทั้งหลายว่ามีโอกาสมีฐานะอย่าลืมดูแลเด็ก อนุโมทนาต่อท่านผู้ที่มีฐานะ ที่ดูแลเด็กว่างๆไม่มีเงินมีทองเหลือสัก สามพัน สี่พัน เหมาไอศครีมไป ให้ครูตักเราแจกครูตักเราแจก เด็กเดินมาไหว้เราเป็นแถวเนี่ยท่าน เขาจะกินกี่ถ้วยก็แล้วแต่ ให้มันหกเปื้อนตรงนี้ เปื้อนเสื้อผ้า ถ้าอยากจะรู้ว่าดียังไงอาตมาเลี้ยง ไอศครีมตักเลี้ยงหลังเพล ไอศครีม เลี้ยงตอนเพล สิบเอ็ดโมงไอศครีมแท่ง เลี้ยงตอนบ่ายสามโมงสี่โมง ให้มันหยดตรงนี้กลับไปพ่อแม่มาซักเสื้อผ้าพ่อแม่เขาก็ซักถาม เพื่ออะไรมา หลวงตากับคุณป้าคุณยายเลี้ยงไอศครีม เท่านั้นเองท่านพ่อแม่แทนที่จะ ว่าลูกว่าสกปรก กลายเป็นว่าโอ้ลูกเรามีคุณอุปถัมภ์ สิ่งที่กล่าวนี้นะฮะ เอ่อเป็นเรื่องของเด็ก ต้องการความรักจากเราทุกคนเพราะฉะนั้น รักเด็กเยอะๆตั้งแต่เด็กในบ้านเด็กข้างบ้าน เด็กรอบบ้าน มีฐานะดีก็เด็กอื่นๆ